สวัสดีครับ วันนี้มาทำน้ำพุโซล่าเซลล์กันนะครับ ผมก็ได้สั่งมอเตอร์ ดี ซี สิบสอง โวลต์มาตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ มีท่อน้ำเข้า แล้วก็ท่อน้ำออกนะครับ พร้อมกับสายยางด้วย สั่งมาทีเดียวกันเลยสำหรับมอเตอร์นี้ก็ เขาก็จะแถม สายรัดมาด้วยนะครับ เพื่อเวลาเขาตอนเขาทำงานก็ เขาจะสั่นนิดหน่อย เพื่อไม่ให้เขา สั่นแล้วเลื่อนไปไหน เราก็สามารถเอาสายยาง ล็อกไว้ด้านบน จุดหนึ่งแล้วก็ล็อกไว้ด้านล่างจุดหนึ่งครับ ตรงสายยางก็ มี ที่ขันน็อตไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มอเตอร์เวลาทำงานขยับเขยื้อนไว้ไปที่อื่น ก็แจ้งว่า สิบสอง โวลต์ครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบ กับแบตเตอรี่นี่ครับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ เดี๋ยวลองดูก่อนครับว่ามอเตอร์ทำงานปกติไหม เลื่อนอันนี้ไปหน่อย ขั้วลบ อยู่ด้านนี้ ต่อลองต่อแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ก่อนนะครับ อ่า นี่ครับ เสียง ตอนนี้เรายังไม่เข้าดูดน้ำเสียงมันก็จะ ดังหน่อย แต่ถ้าเกิดเราต่อสายยางและจุ่มน้ำไปเสียงก็จะเบากว่านี้นะครับ ก็แสดงว่ามอเตอร์ทำงานปกติ เดี๋ยวเราไปออกแบบ การทำน้ำพุที่อ่างน้ำกันนะครับ พอดีผมมี แผงโซลาร์เซลล์เหลืออยู่นะครับ แผงโซลาร์เซลล์แผงไม่ใหญ่มาก ประมาณแรงดันประมาณ หก โวลต์นะครับ แล้วก็ วี โอ ซี ก็ประมาณ เจ็ด โวลต์ ไม่เกิน สิบสอง โวลต์นะครับ ทีเดี๋ยวเราลองไปต่อดูว่า ถ้าเกิดเราต่อแผงโซลาร์เซลล์ ที่ทำมีแรงดันอยู่ที่ หก โวลต์ เจ็ด โวลต์เนี่ย มอเตอร์ตัวนี้เขาจะทำงานไหมนะครับ เดี๋ยวลอง ไปดูแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาก่อนนะครับ พอดีแผงโซลาร์เซลล์มันเหลือมาจาก ที่ใช้กับหลอดไฟ หลอดไฟมันเสีย ผมก็เลยเก็บแผงเอาไว้ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนหลังคาให้ดูแผงโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ นี่ครับ อ่างปลา ที่จะทำน้ำพุ มีปลาตัวเล็ก อยู่ในอ่างด้วย เดี๋ยวเรามาออกแบบทำน้ำพุกันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมติดไว้ บนหลังคาก่อน ว่าเป็นแผงขนาดไหน สามารถใช้กับ มอเตอร์ตัวเมื่อกี้ได้ไหม กระดึบกระดึบขึ้นมาก่อน นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์บ้านลุงโอ เออไม่ใช่หลังคา ของบ้านลุงโอก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์เยอะไปหมดนะครับ อนุแผงชุดใหญ่ที่ใช้ทั้งบ้าน ตัวเล็กๆนี่ก็เป็นแสงของแสงสว่างนะครับเป็นแผงของแสงสว่างแต่ละหลอดแต่ละหลอด ก็ตัวนี้ครับ ที่จะใช้กับมอเตอร์ตัวเมื่อกี้ ก็คือเมื่อก่อนเขาก็ใช้กับแสงสว่างเท่ากับ แผงนู้นนะครับแต่ว่าหลอดไฟก็เสีย ผมก็เลยเก็บแผงเอาไว้ แล้วก็มาใช้ ต่อสายเดี๋ยวเราไปใช้กับ มอเตอร์ปั๊มน้ำตัวเมื่อกี้นะครับ อันนี้ผมแปะ กาวซิลิโคนไว้ซะแล้วนะครับติดกับขอบสันหลังคาก็จะขยับเขยื้อนไม่ได้ ก็ด้านหลังก็แจ้งว่าหกโวลต์นะครับกำลังโวลต์ของเขา แล้วก็ วี โอ ซี ถ้าเกิดแดดจัดๆก็พุ่งไปประมาณเจ็ดโวลต์แปดโวลต์ครับ ไม่เกินสิบสองโวลต์แสดงว่า ถ้าเกิดเราต่อกับ มอเตอร์ตัวเมื่อกี้ทำงานก็ มอเตอร์น่าจะปลอดภัยนะครับ เพราะยังไงแล้วแผงเล็กๆนี้ก็แรงดันไม่เกินสิบสองโวลต์แน่ครับ เดี๋ยวเราลองไปต่อกันดูนะครับว่ามอเตอร์เขาสามารถทำงานได้ไหมในแรงดันที่หกโวลต์เจ็ดโวลต์ ที่ได้รับ แรงดันกระแสไฟฟ้ากระแสจากแผงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลง ลงด้านล่างก่อนครับ ตอนนี้เราก็ต่อสายของแผงโซลาร์เซลล์เมื่อกี้นะครับลงมาด้านล่างแล้วลอยท่อลงมานะครับ มาต่อสายมารอตั้งไว้ก่อน ก็คือสายดำแดงเส้นนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะ มาออกแบบเพื่อที่จะให้ปั๊มน้ำทำงานกับ อ่างปลาอ่างนี้นะครับอันนี้ ต่อสาย รอตั้งไว้ก่อน ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไป ออกแบบ ตัวจะทำน้ำพุกันครับ ว่าจะให้น้ำพุ ออกมาในลักษณะไหน กะเอาไว้ว่าจะ ใช้บล็อก กันน้ำตัวนี้นะครับสี่คูณสี่ จะเอามอเตอร์ไปไว้ใน บล็อกนี้นะครับ จะได้ กันเวลาฝนตกมอเตอร์ก็จะได้ไม่โดนน้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรัด สายที่เขาแถมมาให้กับมอเตอร์นะครับ แล้วก็ จับไว้กับบล็อกเพื่อที่จะไม่ให้มอเตอร์ ขยับไปขยับมานะครับให้อยู่กับที่แล้วก็ลดเสียง กระแทกของมอเตอร์ด้วยนะครับ พอเราไว้เอามอเตอร์ไว้ในกล่องนี้ได้แล้วเราก็ เจาะรูสองรูเพื่อที่ จะต่อสายยางลงไป แต่ ผมก็หา ไม้ฝาเชอร่ามาอันนึงครับนี่อันนี้ เพื่อที่จะวางพาด บนอ่างปลาเมื่อกี้นะครับ อันนี้ของรูเก่าเดี๋ยวเราจะออกแบบใหม่ นี่เราจะตั้งประมาณนี้แล้วก็เจาะรูสายยางลงไปเป็นท่อน้ำดูดเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งก็เป็นท่อเป็นท่อปล่อยน้ำ ท่อปล่อยน้ำ ก็จะปิดฝาครอบนี้แล้วก็เจาะรูแล้วก็เจ้าตุ๊กตาตัวนี้ครับนี่ จะให้ยืนบน นี่ กล่อง มันไกลไป อ่านี่ กะว่าจะมุดตุ๊กตาตัวนี้ยืนบนกล่อง สี่คูณสี่กันน้ำนี้แล้วเราก็เจาะรูมาแล้วก็ ที่ใต้ท้องที่ด้านล่างตุ๊กตาก็จะมีรูอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สอดสายยางเข้าไปแล้วผมก็เจาะรู ตรงนี้เพื่อสมมุติว่าเป็นตุ๊กตาฉี่ออกมา สายยางประมาณนี้ อ่านี่ครับเราก็ตัดสายยางให้พอสมควร แล้วสายยางมุดมาตรงนี้ แล้วก็ มุดลงไปในกล่องเพื่อจะไปต่อกับ มอเตอร์ท่อน้ำออก มอเตอร์ดูด จากน้ำในอ่างปลาขึ้นมาก็จะมาพ่น ที่ตัวตุ๊กตานี้แล้วออกมาจากสายยางนี้ครับแล้วก็จะ ลงกลับไปในอ่างแล้วก็จะวนลูปอยู่ แบบนั้นนะครับ ก็ ระบบนี้ก็จะทำงานเฉพาะกลางวันนะครับพอเราไม่ได้มีแบตเตอรี่นะครับ ให้แผงโซลาร์เซลล์รับ แสงแดดมาแล้วก็ แปลงเป็น กระแสไฟครับส่งให้มอเตอร์ที่อยู่ในในกล่องตัวนี้ อ่าอันนี้ก็คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรา มาลงมือทำกันเลย เดี๋ยวเรามาทดลองก่อนครับว่า ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ด้านบนเมื่อกี้จะสามารถ ทำให้มอเตอร์ สิบสอง โวลต์ ดี ซี ตัวนี้ทำงานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอวางกล้องก่อนนะครับ นี่เราก็ต้องต่อ สายลบกับบวกเข้าไป ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะครับแดด แทบจะไม่มีเลย ฝนลงเม็ด เล็กน้อยแล้ว เดี๋ยวทดลองดูสิว่า ทำงานไหม อ่า ได้ยินเสียงมอเตอร์อะไรเงี้ย นี่ขนาด แผงโซลาร์เซลล์ เล็กๆแล้วก็ นี่ครับแต่ว่าสายมันไม่ยอมจมน้ำนะครับ เดี๋ยวผมต้องเลื่อน สายยางให้มันจมน้ำก่อนท่อน้ำดูดนะครับนี่ท่อน้ำดูดลงไป อ่า นี่ครับนี่ท่อน้ำดูด ลงไปแล้ว ทำงานได้ดีครับ มอเตอร์สิบสองโวลต์ แต่บางร้านเขาจะระบุไว้ว่าหกถึงสิบสองโวลต์นะครับ แต่ร้านนี้ที่ผมสั่งซื้อมาเขาระบุแค่สิบสองโวลต์ ดี ซี นะครับก็โอเคครับน้ำไหลไม่แรงมากแต่เรา ก็ไม่ได้ต้องการความแรงของน้ำเยอะแยะอยู่แล้วนะครับ แค่นี้ก็เหลือเฟือครับเพราะว่า อ่างปลาเราไม่ได้ใหญ่มาก เราต้องการแค่น้ำมันไหลวนแล้วก็ เพิ่มออกซิเจนในน้ำให้ปลาไปด้วยนะครับ ปลาก็ชอบไวมาเล่นน้ำพุ นี่ ทดลองเรียบร้อยสามารถใช้ได้กับแผง เมื่อกี้นะครับที่อยู่บนหลังคา เนี่ยพอสังเกตดูว่าพอเรา ต่อน้ำดูดแล้วก็น้ำออกเสียง มอเตอร์ก็จะค่อนข้างจะเงียบนะครับ นี่แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลย เดี๋ยวเราไป ออกแบบน้ำพุกันต่อครับ รูนี้เจาะไว้สำหรับสาย สอดสายของโซล่าเซลล์เข้าไปนะครับเดี๋ยวเราก็ ไปต่อกับมอเตอร์ด้านใน เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยยิงกาวนะครับเพื่อกันไม่ให้น้ำเข้าไป มอเตอร์จะได้มีอายุการใช้งาน ได้ยาวนานขึ้นครับเพื่อไม่ให้มีความชื้นอยู่ในกล่อง ค่อยๆทำไปครับ ส่วนสายด้านในนี้เราก็ จัด อย่าให้มันพับนะครับนะตรงนี้ เพราะเดี๋ยวน้ำมันจะไหลไม่สะดวกเราให้มันโค้งๆ เพื่อที่จะไม่ให้ท่อมันมันพับเดี๋ยวน้ำมันจะ ตันนะครับอันนี้ท่อ ท่อน้ำออก เดี๋ยวเราจะไปสอดที่ตัวตุ๊กตา ส่วนด้านที่จิ้มลงไปด้านล่างก็คือท่อน้ำดูดนะครับ มาเข้ามอเตอร์แล้วออกจากมอเตอร์เป็นท่อน้ำ น้ำออก เดี๋ยวเราจะลอง ต่อสายจากโซลาร์เซลล์ด้านบนนะครับเข้ากับขั้วของมอเตอร์ จับยึดมอเตอร์เรียบร้อยนะครับ จับตามยึด สายรัดที่เขาให้มานะครับเพื่อเวลามอเตอร์ทำงานจะได้ ไม่สั่นสะเทือนหรือเลื่อนไปชนกับบล็อกลอยนี่นะครับ แล้วก็ต่อสายโซลาร์เซลล์จากด้านบนมาเรียบร้อย สายนี้ก็เป็นสายน้ำออกเดี๋ยวเราต่อเข้ากับตัวตุ๊กตา แล้วก็ทำสวิตช์ไว้สักหน่อยเผื่อเราต้องการ ปิด อ่านี่ครับ ง่ายๆครับเพราะว่า แรงดันเขาหกโวลต์เจ็ดโวลต์ไม่เป็นอันตรายนะครับ ก็แอบไว้ ด้านใต้เพื่อ ไม่ให้โดนน้ำฝนนะครับ แอบไปด้าน ด้านใต้นู้นอ่าเวลาเราเปิดเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวมาตั้งติดตั้งตุ๊กตาด้านบนกันครับ ฝาครอบด้านบนเราก็เจาะรูเพื่อจะให้สาย สอดไปที่ใต้ท้องตุ๊กตาแล้วก็โผล่ไปด้านหน้านะครับ เดี๋ยวปิดฝาครอบของบล็อกลอยก่อน ปิดฝาครอบบล็อกลอยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับสายยางก็โผล่ออกมาเส้นหนึ่งเพื่อที่จะสอดเข้าไป ด้านใต้ของเจ้าตุ๊กตานะครับนี่ เจ้าตุ๊กตาตัวนี้สกุลงิ นี่ การ์ตูนบาสเกตบอลครับเดี๋ยวเราก็สอดไปด้านนี้ แล้วก็โผล่ไว้ด้านหน้าของเขานะครับเจาะรูไว้แล้วเพื่อใส่ยางโผล่ออกมา เดี๋ยวติดตั้งตุ๊กตาก่อนครับ ตอนนี้ตั้งตุ๊กตา ก็ใช้กาวตะปู ทาที่ ด้าน เท้าของตุ๊กตานะครับเพื่อให้เขาติดแน่นจะได้ ไม่สั่นตกลงมานะครับ เรียบร้อยครับนี่น้ำพุโซล่าเซลล์ใช้พลังงานจากโซล่าเซลล์นะครับมอเตอร์ก็ อยู่ด้านในกล่องบล็อกลอยกันน้ำตัวนี้ นี่มอเตอร์ ดี ซี สิบสองโวลต์นะครับแต่ผมเอามาใช้กับ แผงโซล่าเซลล์แค่หกโวลต์แผงเล็กนะครับแต่เขาก็สามารถ ทำงานได้ ก็ของเขาคงจะหกโวลต์ถึงสิบสองโวลต์แล้วครับ แต่ถ้าเกิดเราต่อแบตเตอรี่ที่สิบสองโวลต์ก็น้ำก็จะแรงกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสาม บ่ายสี่โมงนะครับ แดด ฝนก็ตก ทั้งวันครับวันนี้ตกแบบเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแดด แต่มอเตอร์ก็ สามารถทำงานได้ อ่า นี่ครับ ก็เป็นอ่างปลาเล็กๆหน้าบ้าน อ่า มีปลาทอง มีปลาสอดสีส้ม ก็สามารถเพิ่มออกซิเจนในน้ำให้ปลาได้นะครับ และเดี๋ยวพอตกค่ำไม่มีแสงแดด เขาก็จะหยุดไปเองนะครับ เราก็จะให้เขาทำงานเฉพาะตอนเช้านะครับ ด้านหลังเราก็ต่อ สายที่มาจากบนหลังคานะครับ แผงโซลาร์เซลล์ที่ตอนต้นคลิป ด้านนี้ก็ผมยิงกาวร้อนไว้นิดหน่อยนะครับ เพื่อกันไม่ให้ตอนฝนตกเดี๋ยว กันไม่ให้น้ำเข้าไป ด้านในก็จะมีมอเตอร์อยู่ แล้วก็พยายามให้ความชื้นน้อยที่สุดครับด้านในกล่อง เพื่อ ยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ เจ้าสกุลงิของผมก็ได้ยืนฉี่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็ลองดูว่า มอเตอร์ตัวนี้จะใช้งานได้ นานขนาดไหนนะครับ ก็เป็น ไอเดียเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ ต้องการทำน้ำพุ อ่างปลาไว้หน้าบ้านในบ้านนะครับ สามารถใช้ดึงพลังงาน แสงโซลาร์เซลล์มาใช้ได้อย่างฟรีๆนะครับ โดยไม่ต้องต่อไฟบ้านเลย นะก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับ เพื่อนๆมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงโอ๋ โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ